สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆถามกันมาเยอะมากเลยว่า บ้านคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ วันนี้ตุ๋ยก็จะมาเล่าแล้วก็ อัปเดตเรื่องบ้านให้ฟังนะคะ ก่อนอื่นก็มาดู ถั่วลันเตากันก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็ออกแบบเยอะมากแล้วด้วยความที่เขาเป็น สีเขียวเหมือนกับใบนะคะเวลาหาเนี่ย ถ้าไม่จ้องดีๆก็หาไม่เจอนะคะ พอมาเจออีกทีก็แก่แล้วอย่างนี้นะคะช่วงที่เราหาก็แบบโอ้ มองไม่เห็นนะคะเพราะเขาเป็นสีเขียวเหมือนกับใบเลยนะคะแบบ ต้องจ้องนานๆเลยนะคะ เดี๋ยวเก็บถั่วลันเตากันก่อนนะคะเดี๋ยวไปอัปเดตเรื่องบ้านให้ดูนะคะ วันนี้ก็เดินเก็บสองที่นะคะตรงในสวนแล้วก็ตรงหน้าบ้านนะคะก็ได้ เยอะพอสมควรนะคะ เออ ก็คุณปู่บอกว่าต้องต้องคอยเก็บนะเพราะว่า ตุ๋ยอะตาดีกว่าทุกคนในบ้าน <laughs> ปู่กับย่าแก่แล้วมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ช่วงนี้ดอกไม้คุณปู่ก็เริ่มบานแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ มาเก็บอีกที่หนึ่งตรงหน้าบ้านนะคะถั่วลันเตา อืมตุ๋ยก็ไม่นี่ตรงนี้มีเยอะเลยตุ๋ยก็ไม่เข้าใจว่าถั่วลันเตา เขาต่างกันยังไงนะคะหรือว่าคนละสายพันธุ์นะคะพันธุ์นี้นะคะดอกจะเป็นสีขาวนะคะและอีกอยู่ข้างๆกันนี่ก็เป็นถั่วลันเตาเหมือนกันนะคะแต่ว่า ดอกเขาจะ เป็นสี ชมพูอมม่วงนะคะเพื่อนๆ ดูนี่ค่ะ นี่ชมพูอมม่วงแล้วก็แดงแบบนี้เลยนะคะ แต่ก็เป็นถั่วลันเตาเหมือนกันนะคะเพื่อนๆดูดอกเขาสีไม่เหมือนกัน แล้วก็มาดูนี่เลยค่ะเพื่อนๆดอกฟูจิ นี่กำลังเริ่ม เริ่มออกช่อแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เขาออกเป็นช่อแบบนี้นะคะพอออกดอกนี่ก็จะเป็นช่อใหญ่ๆแบบ ดอกก็จะสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ อืมนี่ค่ะดอกถั่วลันเตาตุ๋ยก็งงว่าเออ เนาะ ดูสิเก็บมามันก็เป็นฝักถั่วลันเตาเหมือนกันเลยนะคะทั้งดอกสี สีม่วงอมชมพูแดงนะคะกับดอกสีขาวนะคะเก็บวันนี้ก็ได้ประมาณนี้เลยนะคะ ตุ๋ยก็เก็บทุกวันนะคะแล้วก็เอามาสะสมไว้พอได้เยอะแล้วก็เอาไปผัดนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมที่ข้างหลังนะคะที่รื้อบ้านออกแล้วนะคะที่เห็นเป็นเสานี่ก็คือน้ำประปานะคะที่เห็นเป็น พลาสติกสีฟ้าที่คลุมอยู่มุมนู้นนะคะก็คืออันนั้นก็เป็นน้ำบาดาลนะคะ นี่สวนสวนบ้านตุ๋ยจริงๆอ่ะคือได้แค่นี้จริงๆเลยนะคะที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย คือตรงนี้แล้วก็ที่วางหินนี่ก็คือเป็นสวนนะคะเพื่อนๆบ้านเนี่ย ก็จะมาถึงตรงเกือบถึงหินเลยนะคะเพื่อนๆบ้านตุ๋ยสร้างบ้านชั้นเดียวนะคะไม่ใช่บ้านสองสามชั้นนะคะ ก็เลยบ้านชั้นเดียวเนี่ยเขาใช้เนื้อที่เยอะนะคะเพื่อที่จะให้มีที่จอดรถหน้าบ้านก็ต้องขยับบ้านมาข้างหลังให้เยอะๆนะคะ บ้านตุ๋ยก็เลยจะไม่มีสวนนะคะเพื่อนๆมีนิดเดียว ก็จะอาศัยสวนคุณปู่ข้างๆนี้แหละค่ะไปปลูกผัก นะคะส่วนตัวเองหลังบ้านก็น่าจะปลูกได้แค่ดอกไม้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวดูก่อนว่า สร้างบ้านแล้วเนื้อที่จะเหลือประมาณเท่าไหร่นะคะแต่ สถาปนิกวันนั้นเข้ามาก็คุยกันนะคะว่า บ้านจะอยู่ตรงประมาณไหนบ้างนะคะ เขาก็ชี้ให้ดูแล้วโอ้โหนึกเลยแบบโอ้โห นี่ค่ะเพื่อนๆทางเข้าถนนใหญ่นะคะข้างหน้า แล้วก็นี่เป็นซอยเข้ามาเป็นซอยตันนะคะเพื่อนๆซอยตันมีบ้านสามหลังบ้านคุณปู่แล้วก็บ้านตุ๋ยแล้วก็บ้านคุณ คุณตาอีกหลังหนึ่งข้างๆไม่รู้ใครนะคะยัง เคยเจอแกแค่ครั้งเดียวนะคะตั้งแต่มา แกก็อยู่คนเดียวนะคะเพื่อนๆคนแก่ญี่ปุ่นแก่ตัวมาแล้วก็อยู่กันโดดเดี่ยวแบบนี้ล่ะค่ะ นี่ก็มาดูสวนนะคะคือ สวนหลังบ้านเนี่ยจะเหลือแค่นี้จริงๆเลยนะคะเพื่อนๆนิดเดียวเองนะคะก็ปลูกดอกไม้ได้นิดหน่อยนะคะ ดอกสีเหลืองๆนี่นะคะตุ๋ยเอามาจากเนี่ยดอกไม้ที่กำลังบานเนี่ยคือตุ๋ยขุดมาจากบ้านเก่านะคะที่อยู่ ที่ขายไปอะนะคะ ตุ๋ยก็เอามาลงไว้ตรงนี้นะคะเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าดอกอันนี้คือดอกอะไรนะคะชื่ออะไรตุ๋ยจำไม่ได้ละ ตุ๋ยก็ขุดมาจากบ้านเก่านะคะคือ คือเห็นดอกเขาสวยนะคะแล้วเราก็เป็นคนปลูกเองด้วยก็เสียดาย ตอนที่ซื้อมาแพงมากเลยนะคะดอกอันนี้ ก็เลยเอามาด้วยนะคะเพื่อนๆเวลาเขาออกดอกแล้วมันเหมือนกับ อืมระฆังคว่ำอะค่ะ <laughs> เออ แล้วก็นี่เลยค่ะดอกคริสต์มาสโรสนะคะพันธุ์นี้นะคะ ขอบอกว่าแพงมากนะคะ ดอกที่มีกลีบหลายๆชั้นแบบนี้นะคะจะแพงมากตุ๋ยก็ขุดมาจากบ้านเก่าด้วยนะคะ ก็เอามาปลูกไว้อยู่หลังบ้านนะคะ ก็มีอีกเยอะเลยดอกไม้นะคะดีใจดีใจที่เขาแข็งแรงนะคะไม่ตายเนี่ยถ้ากลีบดอกชั้นเดียวแบบนี้นะคะราคาจะถูก แต่ถ้ากลีบดอกหลายชั้นเนี่ยราคาจะแพงมากเลยนะคะ อืม นี่สวนก็จะประมาณนี้เลย อ๋อ เพื่อนๆนี่ ดอกอันนี้ตุ๋ยไม่ได้ปลูกนะคะ ดอกโบตัน คุณปู่เป็นคนปลูกไว้นะคะ ก็เริ่ม เริ่มออกเยอะแล้วนะคะ โบตันมีอยู่หลายจุดนะคะ นี่ตรงนี้ก็มีดอกคริสต์มาสโรสนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นสีขาวกลีบดอกชั้นเดียวนะคะ แล้วก็กุหลาบค่ะ กุหลาบแบบพันธุ์ที่แพงๆนะคะ ก็ไม่รอดนะคะ ตายก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวสร้างบ้านเสร็จแล้วค่อยไปหาซื้อมาปลูกใหม่นะคะ อันนี้เป็นต้น ซากุรัมโบะนะคะ หรือว่า ต้นเชอร์รี่ญี่ปุ่นนะคะ เรียกว่าซากุรัมโบะนะคะ คุณปู่เป็นคนปลูกเหมือนเดิมแล้วค่ะ อืม ปู่บอกว่าไม่เอาไปบ้านปู่นะ มันเกะกะ ปลูกไว้ตรงนี้แหละ เออ นั่น นี่ค่ะเพื่อนๆ ดอกโบตันกำลังออกดอกตูมๆเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าบานเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ ก็นี่แหละค่ะ มาอัปเดตเรื่องบ้าน เรื่องบ้านนี้ก็คือ ตอนนี้ก็กำลังทางบริษัทรับก่อสร้างบ้านนะคะ เขากำลัง อันนี้ถ่ายจากมุมสูงชั้นสองของคุณปู่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ บริษัทเขากำลังส่งเรื่องเข้า ขออนุญาตสร้างอยู่นะคะ เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะ เพราะว่าทางเขตแล้วก็ที่ดินเขาจะต้องออกมาวัดรางวัดใหม่ แล้วก็มาตรวจสภาพดินสภาพบ้าน เอ่อ ว่ารื้อออกไปหรือยัง สภาพดินพร้อมที่จะสร้างบ้านได้ไหมนะคะ เป็นที่ดินว่างเปล่าจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะ ประมาณหนึ่งเดือน แต่จริงๆก็ไม่ถึงนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามันติดสัปดาห์ทองของญี่ปุ่นนะคะ บริษัททุกบริษัทเขาก็หยุดยาวกันนะคะ ก็เลยนี่แหละค่ะติดช่วงนี้ก็เลยน่าจะสร้างได้ประมาณเกือบปลายเดือนหน้านะคะเพื่อนๆ ก็ใช้เวลาสร้างประมาณสี่เดือนนะคะ เพราะว่าเราเลือกแบบบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วัตถุอุปกรณ์ต่างๆเขาก็พร้อมแล้วนะคะ ก็เหมือนบ้านสำเร็จนะคะ มาประกอบแล้วก็สร้างแป๊บเดียวเองนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะว่าสร้างแล้วเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ชมที่ดินว่างเปล่าไปก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าวิญญาณที่เฮี้ยนๆหายไปไหนแล้วนะคะ เพื่อนๆดูตามหลังคาบ้านแต่ละหลังยังมีเสาทีวีอยู่นะคะ เสาอากาศทีวี เพราะว่ายังเป็นเขตที่แบบห่างไกลห่างไกลอยู่นะคะ ก็เลยสัญญาณทีวีเนี่ยไม่ค่อยชัดนะคะ ทุกบ้านก็ต้องมีเสาอากาศเสาทีวีเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ไปแล้วนะคะ